สวัสดีครับ ผม huakhai นะครับ แล้วขอต้อนรับสู่ช่อง huakhai hunk นะครับ วันนี้ก็ หลายคน request นะ ผมก็อ่ะเดี๋ยวมาทำอาหารแบบ clean clean อร่อยอร่อยที่ ไม่ใช่แนวนักกีฬาแล้วกัน แต่แบบคุณค่าทางอาหารมันเป็นแบบนักกีฬาเลย คือคนปกติสามารถทำกินได้อร่อยด้วย แล้วก็เมนูวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถจะทำไปกินเพื่อ พัฒนารูปร่างให้ดีขึ้น หรือว่าจะเอาไปกินในเป็นเมนูในตอนปาร์ตี้ก็ได้ทานเหล้าทานแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยพอจะได้นะครับ ก็ลอง เอาไป ดูแล้วก็เอาไปลองทำดูแล้วกัน ก็ วันนี้คร่าวๆเลยผมจะทำเฟรนช์ฟราย เออเฟรนช์ฟรายจริงๆแต่เป็นเฟรนช์ฟรายที่แบบว่า clean นะครับ แล้วก็เป็นแบบ homemade ก็คือผมจะใช้ <coughs> มันฝรั่ง สดๆอย่างนี้เลย คือคุณผู้ชมหลายคนถามผมมาว่า สามารถไปซื้อมันฝรั่งที่แบบเป็นสำเร็จรูปที่มันแช่แข็งได้ไหม ก็เดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นมาถ้าคิดไม่ออกนะ ก็ แบบนั้นน่ะจริงๆแล้วผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าเขา อ่า ค่อนข้างจะมีสารกันบูดนะครับ คือมันจะไม่แบบ สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ธรรมชาติเหมือนแบบนี้ คือแบบนี้เนี่ยคือแบบเป็นธรรมชาติมานะ ผมพูดหลายคลิปแล้วอะไรที่มันยังไม่ได้แปรรูปอ่ะมันดีกว่าเสมอนะครับ ก็เดี๋ยวอันเนี้ยเป็นวัตถุดิบหลักของเราคือวันนี้เลย ก็คือทำเฟรนช์ฟรายแบบ homemade นะครับ แล้วก็เอ่อกับแกล้มก็คือจะเป็นเนื้อแหละ คือถ่ายไปหลายคลิปแล้วก็จะให้ดูอีกที ขายของนั่นแหละ นี่อโลฮามีนะครับ เป็นพี่คันย่าใครสนใจก็ add ไลน์มาสั่งได้นะครับผม อ่ะแล้วก็ วันนี้เลยผมจะใช้ตัวนี้ ก็อุปกรณ์ในการใช้นะครับสำหรับเฟรนช์ฟรายนะ ผมจะใช้ตัวนี้เป็น Philips ก็เป็นรุ่นใหม่ แต่ก็ปีกว่าๆแล้วแหละ คือเป็นแบบว่าดิจิตอลนะครับ ก็ หม้ออบลมร้อน เดี๋ยวดูดิว่าหม้ออบลมร้อนเนี่ย เวลาเจอคนที่แบบผมเนี่ยที่ใช้บ่อยๆเนี่ย รูปร่างหน้าตามันจะออกมาเหมือนเฟรนช์ฟรายที่ขายตาม junk food หรือเปล่า อ่า เดี๋ยวมาดูกัน โอเค เดี๋ยวเราไปไปเตรียมดูนะครับว่าทำยังไงบ้าง เอานะครับ เราจะมาเตรียมมันฝรั่งกันแล้ว ก็ผมบอกก่อนว่าเวลาใช้หม้ออบลมร้อนเนี่ย อย่าหั่นแท่ง เหมือนในร้าน ฟาสต์ฟู้ดอะเพราะว่าพอเวลาเป็นแท่งที่มันเล็กอะ แบบขนาดเท่าแบบร้าน ร้านฟาสต์ฟู้ดอะ มันจะ ไหม้แล้วมันจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ texture มันจะไม่ได้ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าที่ผมทำอะมันจะขนาดประมาณไหนนะครับ นี่หั่นหัว นี่ นี่ผมจะหั่นประมาณนี้ อันนี้ก็หั่นเปลือกออกนะครับไม่มีอะไร แล้วมันฝรั่งนะครับผมบอกเลยว่ามันเป็น carb ที่ดีมากจริงๆนะไอ้เฟรนช์ฟรายเนี้ย <coughs> ถ้าคุณมีหม้อหม้ออบลมร้อนนะคุณทำกินได้ทุกวันอ่ะจริงๆกินได้ทุกมื้อด้วยถ้าไม่เบื่อนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มันฝรั่งเนี่ย มันหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยมันให้แคลอรี่แค่ประมาณเจ็ดสิบเองเจ็ดสิบเจ็ดอะเอาแบบเป๊ะๆเลยแล้วก็คาร์โบไฮเดรตอ่ะ มันให้ประมาณสิบเจ็ดมั้งถ้าผมถ้าผมจำเป๊ะนะ ถ้าเทียบกับข้าวอ่ะมันให้พลังงานน้อยกว่าแล้วก็ให้ carb เอ่อน้อยกว่าเออแต่ถ้าเรากินในปริมาณที่เท่ากันอ่ะเราก็จะอิ่มเข้าใจไหมมันก็เหมาะสำหรับคนที่ อยากลดน้ำหนักแล้วก็ลองเอาสูตรผมเนี่ยไอ้มันฝรั่งอันเนี้ยเอาไปทำเป็นเฟรนช์ฟรายผมว่ามันอร่อยเพราะว่ามันฝรั่งเนี่ย ถ้าเราไปต้มแล้วทำเป็นมันมันฝรั่งบดอ่ะ แต่ถ้าเราไม่ปรุงอะไรเลยใส่แค่เกลือมันเหนียวเวลากินแล้วมันติดเหงือกแล้วมันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่คือผมบอกเลยนะหลายคนที่พลาดนะเวลาไปกินมันฝรั่งบดตามร้านอาหารที่มันอร่อยอร่อยเธอเอ้ยไม่ใช่เธอติดเรียกเมียนะครับก็คุณผู้ชมรู้เปล่าว่า มันฝรั่งบดที่อยู่ตามร้านพวกอร่อยอร่อยอ่ะ เขาใส่พวก เนยใส่พวก <coughs> เยอะมากอ่ะแล้วก็นมที่เป็นแบบฟูครีมอ่ะเยอะมากเลยนะไม่ไม่หรอกเพราะว่าผมเคยไปทำอาหารอยู่เออ นะครับก็เดี๋ยวมาดูว่าวันเนี้ย มันจะออกมาหน้าตาเป็นไงแต่แต่แนะนำเลยนะว่ามันฝรั่งอ่ะทานได้เลย กินได้ทุกวันนะครับอันนี้พูดจริงๆไดเอททานได้ปกติก็ทานได้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันจะ ไม่ได้ยาวมากนะครับแล้วก็ ไม่ได้บางมากมันจะหนาขึ้นมาหน่อยเพราะว่าหม้ออบลมร้อนที่ผมอบอ่ะ ด้วยความที่ผมถนัดกับไซส์เนี้ยผมเลยกะเวลาหม้ออบอ่ะมันพอดีเพราะว่าเคยทำอันเล็กแล้วมันไหม้หมายถึงว่าอันที่เท่าร้านแบบพวกดังๆอะนะครับ มันไหม้แบบไหม้เลยอ่ะ เออมันก็เลยไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ต่อไปนะครับเราก็ต้องเอามาเรียงใน หม้ออบลมร้อนนะครับแต่ผมบอกก่อนเลยว่าเอ่อต้องวางกระจายกระจายหน่อยนะครับอย่าให้มันกระจุกนะเพราะว่ากระจุกเนี่ยมันจะสุกแบบ ไม่เท่ากันอ่ะ จริงๆผมก็หั่นไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่นะครับแต่ก็ช่างแม่งเพราะว่า เราทำกินเองนะครับไม่ได้ทำขาย <laughs> มาแล้วนะครับก็เปิดก่อน หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับสำหรับ ยี่ห้อนี้นะครับก็ยี่ห้ออื่นผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเหมือนกันไหมต่อไปก็เวลานะครับผมจะเอาสิบแปดนาที ง่ายมากเลยครับเครื่องเนี่ย แล้วผมบอกก่อนว่าเคล็ดลับอยู่ตรงนี้มันสิบแปดนาทีใช่ไหมพอเวลาเราอบไปแล้วเก้านาทีอ่ะเราต้องดึงออกมาแล้วเขย่ากลับด้านมันแล้วก็อบเข้าไปอีกทีนะครับมันถึงจะสวยงามอ่าเดี๋ยวมาดูว่าผลงานตอนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะฮะ ส่วนสเต็กนะครับก็เหมือนเดิมเลยตั้งกระทะให้ร้อนก่อนแล้วก็เกลือพริกไทยนะครับง่ายๆเลย นี่จากอโลฮามีนะดูอีกทีหนึ่งใครสนใจสั่งได้นะครับพี่คันย่าอืม เลือดเลือดไม่ต้องเช็ดหรอกครับเพราะว่าไม่ใช่ร้านอาหารนะจริงๆแล้วเราควรจะต้องเช็ดเลือดนะ เกลือชมพู พริกไทยนะครับ ทำสองด้านล่ะ ไม่ได้ทำด้านเดียวนะครับ ต่อไปนะครับกระทะร้อนแล้วร้อนก็คือมีควันขึ้นนะครับนี่เอาลงไปเลย สวยงาม นี่นะครับเสร็จแล้วแต่เราต้องเอามันขึ้นมาพักก่อนนะครับ นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูว่าพักเนื้อไว้สักห้าทีแล้วหั่นออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ดูกันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไง กริ๊งเป็นไงโอ้โห แต่ผมบอกก่อนนะครับคุณผู้ชม อันเนี้ยแปะผมเพิ่มเวลาไปอีกแปดนาทีนะครับเนื่องจาก อันนี้อันนี้สำคัญนะครับอันนี้เป็นเป็นหัวใจของคลิปนี้นะ มันฝรั่งอ่ะถ้าคุณผู้ชมเพิ่งซื้อมาจากซูเปอร์ที่แบบมันยังใหม่อยู่อ่ะอันนี้ผมเพิ่งซื้อมาใหม่วันนี้เลย คุณจะต้องใช้เวลาค่อนข้างนานหน่อยเพราะว่ามันมีน้ำเยอะเข้าใจไหมอย่างวันเนี้ยปกติผมทำสิบแปดนาทีใช่ป่ะอันเนี้ยผมต้องทำประมาณยี่สิบห้านาทีก็ถ้ายี่สิบห้าก็จำไว้ว่าครึ่งหนึ่งแล้วก็ออกมาพลิกแล้วค่อยต่อนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันฝรั่งคุณซื้อมาเก็บนานแล้วมันฝรั่งเนี่ยเสียยากถูกไหมสมมติซื้อมาเก็บสักประมาณสองอาทิตย์อย่างเงี้ย สิบแปดนาทีนะครับไม่เกินนี้แต่ข้อดีของหม้อเนี้ยคุณสามารถแอบเปิดดูมันได้เข้าใจป่ะเนี่ยอันเนี้ยเห็นไหมสวยงาม เนี่ยคุณเข้าใจป่ะ ว่า เรา มันเนี่ยคีนมันก็คือมันฝรั่งโดยที่แบบว่าไม่ได้ทอดนะครับ ขออนุญาตใช้นี้นะเพราะว่าแม่งร้อน เนี่ยฟังเสียงดิ เนี่ย ฟังเสียงตอนคีบดิเห็นป่ะ เปี้ยเปี้ยเลย นะครับ นี่ นี่ เห็นไหม ใครบอกว่า นักกล้ามกินของไม่อร่อยนะครับ ผมเถียงขาดใจเลยนะครับพูดอย่างนี้ทุกคลิปแหละคุณเข้าใจไหมถ้าเกิดว่าคุณกินอย่างเงี้ย คุณก็ทานได้ตลอดชีวิต การที่มีสุขภาพที่ดีแล้วก็หุ่นดีมันต้องทำตลอดไปนะไม่ใช่เอ่อมาทำแค่สามเดือนแล้วผอมแล้วไปกินแย่เหมือนเดิมเมื่อกลับมาอ้วนนะครับสุขภาพเหมือนกันนะครับ นี่ดู เดี๋ยวผมก็ไปออกไปทานให้ดูนะแล้วก็คุณผู้ชมนะครับยังไม่เสร็จนะครับแต่เพียงเท่านี้ พอยต์หลักของมันคือเพราะว่ามันฝรั่งอันนี้มันยังจืดอยู่นะครับ จืดมากด้วย เราควรจะใส่เกลือลงไปนะ ซึ่งผมใส่ทั้งเนื้อทั้ง ทั้งเนื้อทั้งมันฝรั่งนั่นแหละ แต่ก็จะใส่เยอะเกินนะเดี๋ยวมันเค็ม ส่วนมันฝรั่งเนี่ยผมก็จะใช้ซอสนะครับ ก็เป็นซอสมะเขือเทศนั่นแหละ ก็นี่นะครับคุณผู้ชมเป็นสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะ ไม่ว่าคุณจะกินเป็นมื้อสำหรับวันปกติสำหรับกล้ามเนื้อสำหรับสุขภาพที่ดีคุณก็ทานได้นะ หรือมื้อนี้เนี่ย คุณเป็นมื้อที่แบบสมมติคุณนั่งชิลอยู่บ้าน คุณจะกิน มีจิบนิดหน่อยอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าผมบอกเลยหลายคนที่บอกว่า กินพวกแอลกอฮอล์แล้วหุ่นพังอ่ะ ใช่เขากินเยอะเขากินทุกวันใช่แต่หลักๆเลยผมบอกเลยมันเป็นเพราะว่ากับที่เขากินช่วงที่เขากินแอลกอฮอล์นะครับ คุณลองบริหาร การกินอ่ะให้มันลดลงหน่อยอาจจะอาทิตย์ละครั้งหรืออะไรเงี้ยแต่กับข้าวที่ตอนกินอ่ะคุณจะกินหนักกินเบาก็ตามลองเปลี่ยนเป็นกับข้าวพวกนี้ช่วยได้เยอะนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ขอฝากหน่อยนะครับ นี่ วิตามินเม็ดฟูนะครับอโลฮาเป็นแบรนด์ของผมเองนะครับ ก็นำเข้ามาจากประเทศเยอรมนีนะครับ แล้วก็มาใส่ยี่ห้ออโลฮาของผมเองนะครับ บอกเลยว่า มีมิลลิกรัมเนี่ยของพวกแมกนีเซียมนะครับ B รวม วิตามินซีนะครับ แล้วก็ไบโอตินนะครับ สูงมากนะครับ บอกเลยว่าสูงคือเต็ม max ที่เขาอย.ประเทศไทยกำหนดเลยนะครับ ไม่ไม่ใช่ไม่เหมือนแบบพวกวิตามินที่แบบเป็นขวดขายตาม ร้านสะดวกซื้อนะพี่ใส่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ อะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับเนี่ยดูได้เลยว่ามิลลิกรัมมันสูงมากนะครับ ก็หลักๆแล้วเนี่ยวิตามินเนี่ยผมบอกเลยว่า ต่างจากเม็ด กินเนี่ยคือเม็ดฟูเนี่ยเวลากินเข้าไปเนี่ยมันไม่ต้องย่อยนะครับ มันดูดซึมได้เลย แล้วมันก็จะทำให้คุณคุณผู้ชมเนี่ยรู้สึกได้เลยว่า กินแล้วมันมา มาที่นี้ก็คือใครที่เพลียนะครับ พักผ่อนน้อยหรือนอนไม่หลับนะครับแมกนีเซียมเนี่ยเป็นตัวช่วยให้กล้ามเนื้อมัน fresh นะแล้วทำให้เราหลับหลับดีขึ้นนะครับ ร่างกาย recovery ดีขึ้นนะครับ ส่วนพวก B รวมมันก็ช่วยพวกระบบประสาทระบบกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วน C เนี่ยตอนนี้นะครับโควิดมานะครับ วิตามินพวกนี้เนี่ยมันช่วยภูมิคุ้มกันหรือภูมิต้านทานเรากลับมาดีขึ้นหรือปกตินะครับ มันก็ช่วยป้องกันพวกนี้ได้ระดับหนึ่งนะครับ ยังไงป้องกันไว้ก่อนนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็สามารถ add ไลน์นะครับ มาสั่งได้เลยเดี๋ยวผมใส่ไว้ด้านขวานี้ให้นะครับ ส่วนใครที่จะ train ออนไลน์ หรือ train ส่วนตัวที่ยิมผมนะครับ ก็ทักมาได้ที่เดียวกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ผมลืมบอกนะครับ ในไบโอตินเนี่ยมันก็ช่วยเรื่องเส้นผมให้แข็งแรงด้วยนะครับ จริงๆ วิตามินตัวนี้ใครที่เป็นแบบวัยรุ่นขึ้นไปนะครับ ทานได้ทุกเพศทุกวัยเลย วัยรุ่นขึ้นไปนะครับ ผู้หญิงผู้ชายคนแก่นะครับ ทานได้หมดเลย อยากให้ลองเอาไปทานดูนะครับ รสสตรอเบอรี่นะครับ เป็นเม็ดฟูผสมน้ำทานหลังอาหารนะครับ เยี่ยมนะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ติดตามชม สาระความรู้ดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่สำหรับผมผมว่ามันน่าจะโอเคสำหรับคุณผู้ชมนะครับ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ แล้วก็วิตามินเนี่ยยังไงช่วยอุดหนุน อ่าเป็น แรงสนับสนุนให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็ลองเอาไปทานดู เพราะว่าผมไม่ได้ขายสิ่งที่มันแบบว่าไม่ดีหรือมโนเหมือนคนอื่นนะครับ วิตามินเนี่ยเป็นสิ่งที่ร่างกายจำเป็นจริงๆนะครับ ขอบพระคุณครับ